เนี่ย เป็นปัญหาที่องค์การบริหารส่วนจังหวัด ร่วมกับจังหวัดเพชรบูรณ์แล้วก็ร่วมกับท้องถิ่นหลาย ๆ ที่ พยายามที่จะแก้ปัญหานะครับ แต่ว่า ความพร้อมซึ่งปีนี้เนี่ยเกิดแล้งมากนะครับ อย่างเช่น น้ำประปาที่มีประปาอยู่แล้วเนี่ยนะครับก็ขาดนะครับ น้ำบาดาล เคยมีใช้ก็แห้งนะครับ น้ำผิวดิน น้ำสระน้ำคลองที่เราเคยใช้มาทำประปา ก็มีปัญหาไม่เพียงพอนะครับรถองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็ออกไปแก้ไขปัญหาให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจาะใหม่หรือเป็นเป่าบ่อเดิมนะครับ ก็เป็นปัญหานะครับ แต่ปีนี้ก็นำเรียนพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านว่า องค์การบริหารส่วนจังหวัดปีนี้โชคดีนะครับ ที่ได้รับจัดสรรงบประมาณในส่วนของภาษีทองคำ นะครับ ภาษีทองคำที่อำเภอวังโป่งนะครับได้จัดสรรงบประมาณในส่วนของภาษีทองคำเนี่ยประมาณ100 กว่าล้าน นะครับ ผมก็เลยนำเรียน ท่านรัฐมนตรีด้วยนะครับ ว่าปัญหาอย่างเงี้ยซึ่งเราไม่สามารถที่จะเอาหน่วยงานอื่นเข้ามาช่วยเราแก้ไขได้ให้ทันท่วงทีเนี่ย ปีนี้ผมก็เลยนำเงินก้อนนี้มาซื้อ นะครับรถเจาะบาดาล อีก 3 ชุดด้วยกัน นะครับ เป็นเงินประมาณ 90 ล้านบาทนะครับ ก็ซื้อเพื่อที่จะ ให้ครอบคลุมนะครับ ในส่วนของโซนเหนือก็คือศูนย์หล่มสักนะครับ ก็จะใช้บริหารบริการก็คือหล่มสักหล่มเก่าน้ำหนาวเขาค้อนะครับ อีกศูนย์หนึ่งก็คือศูนย์ชนแดนนะครับ ก็จะเอาเครื่องจักร เจาะบาดาลเนี่ยนะครับ ไปไว้ที่ศูนย์ชนแดนใช้บริการพี่น้องอำเภอชนแดนวังโป่ง แล้วก็อีกศูนย์หนึ่งก็ไปไว้ที่วิเชียรบุรีนะครับ ไว้ บริการพี่น้องอำเภอศรีเทพวิเชียรบึงสัมพันธ์ ส่วนเครื่องจักรชุดเดิมก็บริการอำเภอเมืองกับอำเภอหนองไผ่นะครับซึ่งก็แบ่งโซนในการบริหารจัดการนะครับ แล้วก็คิดว่าเครื่องจักรอีก 3 ชุดเนี่ยนะฮะมีศักยภาพในการเจาะได้ 200 ถึง 200 เมตรนะครับ ฉะนั้นเนี่ยคิดว่าเพียงพอต่อพื้นที่ ขาดน้ำของเรานะครับ ในปีหน้าในปีวันที่ 20 กันยาเนี่ยนะฮะองค์การบริหารส่วนจังหวัดจะประชุมนะครับ งบเพิ่มเติมประจำปี 2556 โดยที่ประชุมกันนอกรอบแล้วก็จะนำเงินภาษีที่ได้มา จากภาษีทองคำเนี่ยนะครับนำมาซื้อ รถเจาะบาดาลทั้งหมด 3 ชุดด้วยกันนะครับ ชุดละ 28 ล้าน5แสนนะครับ ก็คิดว่าจะเพียงพอต่อการแก้ไขปัญหาน้ำแล้งให้กับพี่น้องชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ อีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็ในงบประจำปีก็จะนำไปซื้อรถซ่อมผิวจราจรนะครับ ซึ่ง ไว้สำหรับซ่อมผิวลาดยาง ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ของ หมู่บ้านทุกหมู่บ้าน ก็คือถนนที่เราได้รับการถ่ายโอนจากโยธาได้รับการถ่ายโอนจากรปช.ไม่ว่าจะโอนมาให้อบจ.โอนมาให้อบต.หรือโอนไปให้เทศบาล นะครับแต่ไม่ได้มีงบซ่อมมาให้เรา โอนมาแต่ถนนนะครับฉะนั้นเนี่ยอบต.แต่ละอบต.เนี่ยก็มีงบประมาณไม่เพียงพออยู่แล้วในการที่จะ ดูแลพื้นที่กับจะต้องเอาเงินก้อนนี้มาซ่อมผิวจราจรเนี่ยก็ทำให้พวกเรานั้นบริหารจัดการค่อนข้างยากนะครับในการที่จะ แก้ไขปัญหานะครับปีนี้ผมก็ ไปดูรถ ที่เขาใช้ซ่อมที่ ของจังหวัดพิษณุโลกนะครับ สำหรับซ่อมผิวจราจรที่เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ คันหนึ่งตกประมาณเกือบ30ล้านบาทนะครับผมก็จะใช้งบประมาณในปี 57นะครับจัดซื้อรถที่จะมาซ่อมเนี่ยอีก2คันนะครับเพื่อที่จะบรรเทาทุกข์ในการที่จะ ให้ผิวจราจรลาดยางนั้น ดีขึ้นนะครับแต่ก็อาจจะไม่ได้แก้ไขปัญหาได้รวดเดียวทีเดียวทั้งหมดนะครับแต่ว่าอย่างน้อยก็จะแบ่งเบาฉะนั้นเนี่ยงานยิบงานย่อย ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดเคย ได้ทำให้พี่น้องเยอะๆไม่ว่าจะเป็นฝายคลองบ้างอะไรพวกนี้ปีนี้อาจจะเบาลงนิดนึงนะครับผมก็เอาเงินไปทุ่มให้กับ รถเจาะบาดาลกับรถซ่อมผิวจราจร นะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือ การทุ่มเทในเรื่องของการศึกษาของลูกหลานเรานะครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ <coughs> ก็ได้รับเกียรติจากท่านรัฐมนตรีได้มาเปิด งานติวเข้มสู่รั้วมหาวิทยาลัยนะครับของนักเรียนชั้นม.6 ของจังหวัดเพชรบูรณ์ทั้งหมด 6,000 คน นะครับโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้ใช้งบประมาณในการจ้างนะครับคณะผู้สอนนะครับที่มีชื่อเสียงมาติวเข้มโดยถ่าย วิดีโอคอนเฟอเรนซ์ไปยังศูนย์แต่ละอำเภอนะครับเพื่อให้ลูกหลานเรานั้นนะครับได้มีโอกาสได้ติวหนังสือกับอาจารย์ที่ มีเทคนิคการสอน ดีๆนะครับเพื่อที่จะให้ลูกหลานเรานั้นมีโอกาสได้สอบติดมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงนะครับผมก็ทำมาปีนี้เป็นปีที่7แล้วนะครับก็ได้รับผลตอบรับที่ดีนะครับแล้วก็นักเรียนเรานั้นนะครับสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้ปริมาณมากขึ้นทุกปีทุกปีนะครับก็คิดว่าอาจจะไม่ได้ไปพบปะเราพร้อมๆกันที่อำเภอบ่อยนักนะครับแต่ก็มีอะไรก็พยายามที่จะนำเรียนแล้วก็กราบเรียนให้พี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านได้รับทราบถึงความเคลื่อนไหวขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับตัวแทนของอบจ.นะครับมีอยู่30เขตเลือกตั้งด้วยกันนะครับมีสจ.30 คนซึ่งถือว่าเป็นตัวแทนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดในพื้นที่นะครับฉะนั้นท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับมีปัญหาใดนะครับให้ประสานผ่านสจ.ในเขตพื้นที่ของท่านมาเลยนะครับหรือถ้า ประสานแล้วยังไม่สะดวกหรือยังไม่ได้รับการติดตามที่ดีก็ ตรงมาที่ผมนะครับครับวันนี้นะครับด้วยความปรารถนาดีนะครับขอให้ทุกท่านประสบความสุขความสำเร็จความสมหวังนะครับตลอดไปนะครับด้วยความหวังดีจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ครับขอบคุณครับ
สำหรับงานในวันนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะคะ ถ้าขาดบุคคลสำคัญท่านนี้ ท่านนายกด้อย ท่านอัครเดชทองใจสด นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับท่านพร้อมกับฟังความรู้สึกกับงานในวันนี้กับท่านเลยค่ะ และตอนนี้ค่ะหงอยู่กับท่านอัครเดชทองใจสด นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ท่านนายกคะ อย่างแรกเลยหงอยากจะถามถึงโครงการอบรมสัมมนาในวันนี้ค่ะว่าจัดขึ้นเพื่ออะไรคะ
ครับโครงการนี้ก็เป็นโครงการที่จัดขึ้นทุกปีนะฮะซึ่งเป็นโครงการบูรณาการร่วมกันระหว่าง จังหวัดเพชรบูรณ์ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัด
ค่ะ
นั่นก็คือหมายถึงท้องที่กับท้องถิ่น
อืม
นะครับในส่วนของจังหวัดที่จัดเนี่ยก็จะจัดอบรมสัมมนาให้กับกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับแล้วก็ ให้ขวัญกำลังใจกับกำนันผู้ใหญ่บ้านที่ได้รับรางวัล กำนันผู้ใหญ่บ้านดีเด่นได้รับแหนบทองคำจากกระทรวงมหาดไทย
อืม ค่ะ
ครับ
ค่ะและอย่างนี้อยากจะทราบว่าในท้องที่เนี่ยค่ะมีปัญหาอะไรมากน้อยแค่ไหนไหมคะ
คือจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นจังหวัดใหญ่นะฮะแต่ว่าความหนาแน่นก็ไม่ถึงขนาด ความหนาแน่นของชุมชนไม่มากนะฮะฉะนั้นเนี่ยปัญหาอื่นๆในประเภทของชุมชนแออัดอะไรเงี้ยจะไม่มีนะครับแต่ก็จะเป็นปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับปากท้องนะฮะเกี่ยวกับเรื่องความเป็นอยู่ถนนหนทางความสะดวกความคล่องตัวนะครับเรื่องแหล่งน้ำอะไรอย่างเงี้ยเป็นส่วนใหญ่ครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ และอย่างนี้ถือว่าโครงการนี้จัดขึ้นทุกๆปีแล้วปีนี้ถือว่ามีนโยบายในการแก้ปัญหาเรื่องอะไรบ้างคะท่านนายก
ครับ คือวันนี้เนี่ยเราจัดก็เป็นการเพิ่มเติมให้ความรู้นะฮะเกี่ยวกับกำนันผู้ใหญ่บ้านในเรื่องกฎหมายใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ในส่วนของอบจเนี่ยก็คืออุดหนุนงบประมาณให้กับทางจังหวัดไปเพื่อที่จะไปจัดอบรมในครั้งนี้เพิ่มเติมศักยภาพกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับในภาคปฏิบัติในส่วนของผมเองวันนี้ผมก็มีโอกาสได้ขึ้นไปพูดกับกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็คือ
อืม
ก็เป็นการเล่าความเคลื่อนไหวขององค์การบริหารส่วนจังหวัดในแต่ละปีแต่ละปีในรอบปีเนี่ยทำอะไรบ้างและปีหน้าเนี่ยเราจะทำอะไรบ้างนะครับวันนี้เราก็ได้บอกกับกำนันผู้ใหญ่บ้านไปว่า
ค่ะ อืม
เรา กำลังวางแผนที่จะใช้เงินงบประมาณที่เรามีอยู่เนี่ยไปแก้ปัญหาเรื่อง น้ำ
อืม
ซึ่งปีนี้เราประสบปัญหามากนะครับเราก็
ค่ะ
มีรถเจาะบาดาลเนี่ยอยู่แค่ชุดเดียวนะครับซึ่งชุดหนึ่งเนี่ยมูลค่าร่วม30ล้านซึ่งมันก็ใช้งบประมาณเยอะแต่ว่าความเดือดร้อนของพี่น้องชาวจังหวัดเพชรบูรณ์เราเนี่ย
ค่ะ
ได้รับการร้องขอจาก อบต.เองหรือกำนันผู้ใหญ่บ้านเองเนี่ยเราก็แก้ไขปัญหาให้ไม่ทันนะครับปีนี้เนี่ยเราก็เลยรวบรวมเงินงบประมาณของเราทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
เพื่อที่จะมาซื้อเครื่องจักรในการขุดเจาะบ่อบาดาลอีก3ชุด
อืมค่ะ
นะครับ3 ชุดครับผม
ทำให้เพียงพอใช่ไหมคะ
ครับเพื่อที่จะได้เพียงพอครอบคลุมทั้งจังหวัด นะครับซึ่งมันเป็นมูลค่าถ้าสำหรับจังหวัดเพชรบูรณ์ถือว่ามันเยอะนะงบประมาณเราไม่มากนะมันก็มูลค่า3คันก็ร่วม90ล้านบาท3ชุดเนี่ยนะฮะแต่ว่า
อืม ค่ะ ก็ถือว่าเยอะมาก
เยอะมากเราก็คิดว่าเราน่าจะแก้ไขปัญหาให้พี่น้อง
ค่ะ
ในแต่ละส่วน ได้คือชุดหนึ่งรับผิดชอบ3อำเภอชุดหนึ่งรับผิดชอบ3 มันก็จะคล่องตัวกว่าที่เป็นอยู่นะครับก็เท่ากับให้ดีขึ้นก็คือหมายถึงว่าเรามีศักยภาพอยู่
อื ม ค่ะคือทำให้ดีขึ้น
ชุดเดียวเนี่ยวันนี้เราซื้ออีก3ชุดมันก็เพิ่มศักยภาพไปอีกเป็น4เท่าตัว
ค่ะ
นะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าจะแบ่งเบาภาระของ พี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้าน พี่น้องท้องถิ่นอบต.เทศบาลต่างๆเนี่ย
ค่ะ อืม
ก็จะได้ช่วยกันแก้ไขปัญหาด้วยกันครับ
ค่ะถ้าพูดถึงความคาดหวังของท่านนายกหน่อยค่ะว่าหลังจากปีนี้หลังจากการประชุมแล้วถึงปีหน้าจะมีอะไรที่ดีขึ้นบ้างคะท่านนายก
นะ ครับ ก็ปกติเนี่ยเราก็ คือกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้รับรู้ในเรื่องหลักของเราเท่าไหร่คือผมเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะเน้นเรื่องการศึกษาแล้วก็ทำมาโดยตลอดนะฮะก็มีโอกาสก็ได้เล่าให้เขาฟังเพราะส่วนใหญ่เนี่ยกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็คือนักปกครอง
อืม ค่ะ
ก็จะได้รับรู้การเกิดแก่เจ็บตายของพี่น้องในหมู่บ้านนะครับการประสานงานกับอำเภอประสานงานกับภาครัฐในการที่จะแก้ปัญหาปากท้องให้กับชาวบ้านในการ
อืม
แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนไม่ว่าจะเป็นแหล่งน้ำถนนหนทางอะไรเงี้ยก็จะไปร้องขอจากจังหวัดไปร้องขอจากท้องถิ่นเป็นตัวแทนชาวบ้านในการที่จะเข้าไปแก้ปัญหา
อืม ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยเรื่องพวกนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดก็ทำอยู่แล้วนะฮะชาวบ้าน
ค่ะ
กำนันผู้ใหญ่บ้านก็จะรับรู้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องพวกสาธารณูปโภคเรื่องความเป็นอยู่อะไรเงี้ยแต่เรื่องการศึกษาเนี่ย
อืม ค่ะ
เขาอาจจะไม่ค่อยได้มาสัมผัสผมก็มีโอกาสได้เล่าให้เขาฟังเพราะมันเป็นเรื่องตกกระทบถึงลูกหลานเขาชัดเจนใช่ไหมฮะครับผมครับ
อืม ค่ะ สำคัญพอสมควรค่ะสุดท้ายอยากจะให้ท่านนายกฝากให้กำลังใจถึงกำนันผู้ใหญ่บ้านหน่อยค่ะ
ครับ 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 ก็อยากจะบอกพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับทั้งชมรมนะครับ ว่า องค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยเป็นท้องถิ่นก็จริงนะครับบางท่านคิดว่าท้องถิ่นวันนี้ไม่สนใจใยดีท้องที่เลยนะฮะผมอยากจะบอกว่าผมในฐานะตัวแทนท้องถิ่นของจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับเรายังรักกันเหมือนเดิมแล้วก็พยายามที่จะดูแลไม่ให้ขาดตกบกพร่องใดๆแล้วก็พยายามที่จะเป็น ตัวเชื่อมตัวกลางแล้วก็พร้อมที่เป็นคนที่จะแก้ปัญหาให้พวกเราได้นะครับมีอะไรให้บอกนายกด้อยครับยินดีที่จะรับใช้พี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ทุกท่านอยู่แล้วครับ
ค่ะวันนี้ขอบคุณท่านนายกมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่าทางอบจ.ไม่ได้ดูแลเฉพาะในส่วนของท้องถิ่นแต่ดูแลไปในทุกๆพื้นที่ของจังหวัดเพชรบูรณ์เลยล่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาของหงแล้วล่ะค่ะกลับมาพบกันได้ใหม่กับหงและรายการเพชรบูรณ์ของเราสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ